สวัสดีพี่บีสมาชิกทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเยมูสิงห์สนามเช่นเคยนะครับอ่ะเราก็มาวิเคราะห์ทางจนก้องคู่เอกต่อเจ้านะครับนาบินล่านครตรังนะครับระหว่างแดงรอยวิชาดาราเมืองตรังนะไอวันเด็กนะครับพบกับโนตเกียรตินำโชคนะหรือว่าสามเส้นนะครับ อ่ามาเร่วิเคราะห์ต่างชนต่างคู่เลยนะครับมาเล่ทางฟังไอ้วันเด็กก่อนนะครับผมชื่อเต็มมันชื่อแดงงามรอยวิชาดาราเมืองตรังนะครับเป็นดาราจากเมืองตรังนะครับเป็นงัวก้องนายใจวัดนะครับผมก้องนายใจวัดขายโคนองสุภารดานะครับผมไอ้วันเด็กนี้จนมาทั้งหมดอาหนนะครับผมหนที่หนึ่งหนที่สองนี่ชนะตุงทรงนะหนที่สามชนะตุงโพหนที่สี่ห้านะครับผมชนะนาบินล่าหรือว่านครตรังนะครับผม พอไปตั้งการจนกล้องวันเด็กนี่ครบเครื่องนะครับฝีมือนะครบเครื่องฝีมือไปหน้านักนักต่อใส่ปางก้มเหนียวนีบนะครับผมอ่ะหัวใจไม่เป็นรองซ่องรองไก่นะครับผมไอ้วันเด็กนี่เป็นมวยแรงใบปลายนะครับผมขึ้นดีกานะครับผมแบกเดิมปันมาแล้วนะครับสิบหกล้านนะครับผมวันนั้นก็พิจิตโยดาไปได้นะครับสิบหกล้านนะครับแล้วก็เองก็คือลูกก้องยอดงัวดังนะครับอย่างโนดซักนรงใจหรือว่านาปักเล็กนะครับ อ่ะเป็นจอมตรวดเนื้อกว่าวิชาดาราต่างชนนะครับผมอ่ะแล้วก็คือตัวดังที่ติดตาเซียนนะพี่นะเป็นตัวติดตาเซียนหรือว่านักเลงงัวชนปากตายบ้านเราก็ให้นามว่าแดงรอยวิชาดาราเมืองตรังนะครับผมหรือว่าวันเด็ก ส่วนทางฟังสามเส้นนะครับผมโนดเกียรตินำโจกนะชื่อเดิมมันชื่อเจ้าจอมยุทธนะครับผม วัวที่หนึ่งวัวที่สองนี้ชนะอี้ในนะครับผมเปลี่ยนขายมาอยู่กับจังใจนะ แล้ววัวที่สามนี้ชนะทามิลัมนะครับผมวัวที่สี่ก็ชนะแดงงามสิงหราชที่สนามบานเสาธงนะครับ วัวที่ห้าก็ชนะลังซาดชนะศึก หรือว่าตันตูดนะครับที่สนามตารังนะวัวที่หกก็แพ้ลายยึดทรัพย์นะครับที่นาบินล่าเป็นการแพ้กังเรกองสามเส้นนะพี่นะ ส่วนหลังจากแพ้แล้วนะครับแพ้ลายยึดทรัพย์มาแล้วนะครับผมก็ได้เปลี่ยนขายนะเปลี่ยนขายยายสโมสรนะครับผมมาอยู่กับเซียนควันนะเต่าแกอึงนะครับผมลังยายขายมาแล้วนะก็เปลี่ยนชื่อมาใจชื่อไม่นะพี่นะชื่อว่าโนดเกียรตินำโชคหรือว่าสามเส้นนะครับผม อ่าวัวที่เจ็ดลังจากเปลี่ยนขายการลบมาแจ้งเกิดอีกครั้งนะครับผมชนะลายอินทรีพลนะซ่องซี่เก้าเก้านาทีสนามตุงทรงนะครับผม ส่วนหัวที่แปดก็ชนะโนดคุณดานปราการจุนนาทีสนามบานบ่อโลนะครับวันนั้นจนร้อยเร่งนะครับผมอาจนร้อยเร่งนะเลกกันมันนะครับผมส่วนหัวที่เก้านี้ชนะที่ตัวเก่งจากเสาตรงนะพี่นะชนะตัวเก่งจากเสาตรงชนะโนดพูนซับเป็ดสุวรรณโนนะหรือว่าตันเล่นนะครับผมวันนั้นใจจุดเดียวจบนะครับผมวัวสุดท้ายวัวที่สิบนี้ชนะดุกดางเส้นคมนะหรือว่าลูกเป็ดซาอ่าวันนั้นกาชนดีสนามหน้าไส้นะครับผมวันนั้นนั้นใจจุดเดียวเหมือนกันนะจบเหมือนกันเลยนะครับผม สามแสนนี่ประเภทต่างกันจนมันนี่มุดฟัดโตนะครับผมต่อกลางเหนียวแน่นนะจนประเภทขึ้นห้อยปอดใหญ่นะครับผมแข็งแรงนะจนตาดีตาสวยนะครับผมคลาสสิกฝีมือนะครับผมเลี้ยวมัดควัดโตต่อกลางนักนักหมากนะครับผมถือว่าครบเครื่องตัวดีตัวหนึ่งเลยนะครับผมหน้าเสื้อนี่ก็ขายดีนะครับผม ส่วนทางวันเด็กนี่เป็นมวยแรงไปนะครับสามเส้นนี้ถ้าไม่ได้ต่อตายตายนี่ก้าววันเด็กเลยนะพี่นะถ้าไม่ได้ต่อตายตายนี่คือก้าววันเด็กเลยนะครับ คนเล่นวัวตีนะต้องสามเส้นนะครับผมการเดินทางหลังๆนี่ต้องวันเด็กนะครับ วันนี้ก็เป็นประเภทต่างการจนต่างซ่องคูนะครับผมต่างคูนะไม่ใช่ต่างซ่องคูนะครับผม อ่ะแล้วมาพบกันไหมนะครับผมในกูต่อไปนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมใครจบ เชียร์ทางไหนก็เชียร์ทางนั้นเลยนะครับผมวันนี้สวัสดีครับ